ซีศิวัฒน์ร้องเสียงหลงกลางไอจีแจ็คแฟนฉันหลังออกมาเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ ดีกรีนางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปดเลยทีเดียวกลายเป็นเรื่องฮือฮาอย่างมากเมื่อแจ็คแฟนฉันได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่เป็นถึงนางเอกช่องดังโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่ใบหม่อนกิติยาจิตภักดีนางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปด พร้อมระบุข้อความว่ารักเธอนะใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แอท ไบมอน ดอท เค เจ ในขณะที่มดดำคชาภาที่คนสนิทอย่างของแจ็คแฟนฉันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ช็อต feel ว่า มีคนดีๆแล้วก็อย่าเหี้ยปรับปรุงสันดานให้มันดีแต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของกูรู้ทันพวกมึงถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้งตัวเหม็นกระดูกมีปัญหาดูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ ล่าสุดตัวพ่ออย่างพิธีกรและนักแสดงดังอย่างซีศิวัฒน์นั้นก็ได้ร้องเสียงหลงกลางไอจีหลังแจ็คแฟนฉันเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ดีกรีนางเอกเลยทีเดียว โดยซีศิวัฒน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้ยนี่กูตามไม่ทันอีกแล้วนะ